ชัดเจน เมย์เฟื่องอารมย์ยืนยันเอง รูปท้องโตมายูจะมีน้องหรือเปล่า เรียกว่าทำเอาแฟนๆฮือฮาหนักมาก เมื่อเอ ศุภชัย ลงรูปและคลิปในงานแต่งของเมย์พิชญ์นาฏ แต่มีรูปหนึ่งที่ทำให้เกิดกระแสพูดถึงอย่างร้อนแรง ซึ่งนั่นก็คือรูปที่ถ่ายกับเมย์เฟื่องอารมณ์ คนก็แห่โฟกัสที่หน้าท้องของเมย์เฟื่องอารมณ์ เพราะว่ามันดูป่องออกมา ทำเอาแห่ยินดีว่ากำลังตั้งท้องลูกคนที่สองหรือเปล่าหลายๆคนดีใจว่าน้องมายูจะมีน้องใช่ไหม หลังเห็นรูปของเมย์เฟื่องอารมณ์กับเอ ศุภชัย แต่หน้าท้องยื่นกลมออกมาเหมือนเมย์เฟื่องอารมณ์ท้องลูกคนที่สอง อย่างไรนั้นงานนี้เจ้าตัวรีบออกมาชี้แจงทันที พร้อมกับบอกว่าเห็นรูปตอนแรกก็ตกใจเหมือนกัน โดยเมย์เฟื่องอารมณ์ก็ได้โพสต์รูปภาพดังกล่าวในอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับข้อความระบุว่าคนทักมาเยอะว่าท้องไหม บอกเลยนะคะว่าเมย์ไม่ได้ท้อง เห็นคลิปนี้พี่เอ ศุภชัยลงในโซเชียลก็ตกใจเช่นกันค่ะ ว่าใช้เทคนิคอะไร เสกเด็กเข้าท้องเมย์ได้ขนาดนี้ อีพี่เอ พร้อมกับติดแฮชแท็กว่าไม่ได้ท้อง สรุปแล้วแฟนคลับที่กำลังลุ้นให้น้องมายูมีน้องก็กินแห้ว เพราะว่างานนี้คุณแม่ตอบเองเลยว่าไม่ได้ท้อง เป็นเพราะว่าเอ ศุภชัยแต่งรูป กลายเป็นอีกหนึ่งรูปในตำนานไปเลยค่ะโดยมีคอมเมนต์ถล่มทลายทั้งจากแฟนๆ และก็เพื่อนๆในวงการค่ะ บางคอมเมนต์บอกว่า โอ๊ย รู้แล้วคนแกงเมแกงหม้อใหญ่ด้วย ไถ ติ๊กต็อก คือเต็มฟีดเลย บางคนบอกว่าตามมาจากใน ติ๊กต็อก ว่าเมท้องจริงไหม ฮ่าฮ่าฮ่า ลั่นเลย บางคนบอกว่าพี่เอดึงพุงตัวเองกลับ แต่ลืมว่ามันยืดพุงพี่เมย์ออกมา ฮ่าฮ่าฮ่า บางคนบอกว่าถ้าบอกว่าท้องนี่จะยินดีมากๆเลย วันก่อนเห็นคุณหนุ่มยังพูดในรายการสามแซ่บว่าอยากมีอีกคน